ตอนเจ้าทากิกับดินแดนหลังแอ่งน้ำ เช้าตรู่วันหนึ่ง กลางฤดูใบไม้ผลิ เจ้าทากิคลานออกมาจากบ้านเปลือกหอยตามปกติ แต่วันนี้เธอรู้สึกอะไรบางอย่างในใจ เหมือนเสียงกระซิบเล็กๆว่า ออกไปดูโลกกว้างหน่อยไหม ทากิเคยมองข้ามแอ่งน้ำกลมใสข้ามบ้านมาตลอดชีวิต อีกฟากหนึ่งของแอ่ง เธอเห็นแค่เงาต้นไม้ไกลๆ เสียงนกที่ไม่คุ้น แต่ไม่เคยกล้าคลานข้ามไป วันนี้เธอตัดสินใจแน่วแน่ ฉันจะข้ามแอ่งน้ำนั้น เธอเตรียมตัวด้วยของสำคัญ3อย่าง 1. เปลือกหอยแห้งทำเป็นเรือใบ 2. ใบไม้แบนสำหรับใช้เป็นพาย 3. ป้ายเขียนว่า สวัสดี เผื่อเจอเพื่อนใหม่ เธอลอยเปลือกหอยไปกลางแอ่งอย่างช้าๆ กระแสน้ำเบาๆ พาเธอไปอีกฝั่งด้วยความสงบ แต่พอถึงฝั่งตรงข้าม เธอพบว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่ป่าอีกฝั่ง แต่มันคือดินแดนลึกลับหลังแอ่งน้ำ ต้นไม้สูงใหญ่แปลกตา ดอกไม้มีสีรุ้งและกลิ่นคล้ายวานิลา หญ้ามีประกายแสงเรืองเหมือนแสงหิ่งห้อย ทันใดนั้น ใต้พุ่มไม้ข้างหน้ามีเสียงกระซิบ ใครมาเยือนดินแดนปะการังบกกันนะ เจ้าทากิขดตัวเล็กน้อยด้วยความตกใจ แต่แล้วตัวประหลาดน้อยๆ ก็โผล่ออกมา มันคือกุ้งใสๆรุ้งที่เดินบนบกได้ ชื่อของมันคือ รุ้งจี๊ด รุ้งจี๊ดพาทากิไปรู้จักกับเพื่อนๆ แปลกๆ มากมาย ปูเรืองแสงที่ทำขนมจากทรายหวาน ดอกไม้พูดได้ที่ชอบร้องเพลงตอนเที่ยงวัน หอยกลมที่วิ่งเร็วกว่ากระรอก แต่วิ่งวนเป็นวง ทากิได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากมาย เช่น วิธีเก็บหยดน้ำจากหมอก การสร้างเขาวงกตจากใบไม้ และเสียงเพลงที่เกิดจากสายลมพัดผ่านเปลือกหอย คืนวันนั้น เธอนอนใต้โขดหินเรืองแสง ท่ามกลางเพื่อนใหม่ และฟังเสียงคลื่นลมไกลๆ จากอีกฟากแอ่ง เธอคิดในใจว่า โลกนี้กว้างกว่าที่เคยคิด และอบอุ่นกว่าที่เคยกลัว